เป็นตัวออกท่อนครับ ไม้ร้อยเป็นท่อนครับหลวงตา หลวงตาใส่ตู้เป็นไม้สายครับผม
ขอโอกาส มันแดดอยู่วันนี้ แดดอยู่ จะคอยหาห่มทั้งเทิงก็ได้เด้อขนาดเด้อ ผู้ใดมีไม้คอนเทานะ นั่งแล้วมันลุกยากกันหน่อย ไม่หยังวะ
ไม่งองอครับ
นะ ผู้เฮ็ดก็เฮ็ดคือเนาะ อ่าผู้ใหม่ยับเข้ามาไกลๆไม่ที่ยับลงไปจังหน่อยซะ นิมนต์พี่มาตั้งพี่ก็ได้นะ อืม เออ เอายับขึ้นมาใกล้ๆหั่นละ ยับขึ้นมาอีกละ เออ คันอยู่ทางในเหรอคือบ่เย็นคือทางนอกมึงตาวะ ทางนอกฮ้อนแต่ว่าก็ฮ้อนแบบเย็นๆ จากนี้ไปเนอ เพราะเราปฏิบัติมา ก็ได้เวลาอันสมควร พระอาจารย์นี้ไปขึ้นบทเรียนสักนิด ขึ้นระยะที่สองเด้อจากนี้ไป เดินระยะที่หนึ่งสามสิบนาที เดินระยะที่สองสามสิบนาที รวมเป็นหนึ่งชั่วโมง บ่มีผู้ถอนหายใจตัว มัน นั่งสามสิบนาทีไม่ให้กระดุกกระดิก ก็ยังเกือบตายบางบางบาง บางครั้งบางคราวบางรูปบางท่านบางคน <coughs> ท่านขึ้นชั่วโมงบ่ให้ติงนี่เสียจังไดน้อปัจจุบัน แม่นบ่แดด <coughs> อาจารย์นี่ไป เพิ่มบทเรียนเด้อส่วนเรื่องละเอียดต่างๆเราค่อยว่ากันทีหนึ่ง <coughs> ยืนหนอนี่เหมือนเดิมนะ สติกำหนด รู้ที่อาการยืน อย่างที่พระอาจารย์ <coughs> หลวงพ่อจะเนาะ มหาสามารถท่าน ถามวันนั้นนะนะ <laughs> หลวงตาก็เหตุเบิดสุยางขนาด บางเทื่อก็ขึ้นทั้งซ้ายลงทั้งขวา พี่ขึ้นนอนหัวไปเลยไล่ลงหัวทั้งลุม <coughs> ยืน นอพุ่น จากเท้าซ้ายขึ้นมาถึงหัวแล้วก็ลงไปข้างขวา ถึงเท้าขวาพอดี บางครั้งบางคราวเพราะเดินโยกมเอง <coughs> บางทียืนอยู่ห้านาทีบางทีสิบนาทีบางทีสิบห้าสามสิบนาทีก็ได้ ตามเหตุอันควร <coughs> แต่อันนี้เดินรวมกันเพื่อจะได้เป็นหลักวิชาการ จากนั้น <coughs> เราจะห้ามหันกับกิเลสอย่างไร ตามเหตุอันควร เหมือนกับนักมวย เวลาอาจารย์สอนต้องสอนอย่างต้องอย่างนี้นะท่านต้องอย่างนี้นะท่านต้องอย่างนี้นะท่าน แต่เวลาขึ้นชกจริงๆไปนึกถึงอาจารย์ไม่ได้นะ เขาสอยข้างเลย <laughs> เห็นไหม อย่างที่นะ <coughs> มันไม่ต่างอะไรกันนัก <laughs> เนาะ แต่ว่าหลักวิชาการก็คือหลักวิชาการ ครับ ยืนหนอ กำหนด สำเนียกรู้ที่อาการยืนเกิดดับอย่างไรสำเนียกรู้ด้วย ทีนี้ขึ้นบทเรียนอีกบทหนึ่ง <coughs> นะนอกจากเดินระยะที่สองนะ กำหนดต้นจิต เพราะส่วนมากครูบาอาจารย์ก็มีแต่ความคุ้นเคย มีน้อย <coughs> ที่ยังไม่คุ้นเคย กำหนดต้นจิตด้วย ครับเพราะฉะนั้นจากนี้ไปนะ ดูแลกาย ให้มันชัดเจนและแจ่มแจ้งขึ้น คือกำหนดต้นจิต ทุกครั้งที่เราจะขยับ ทุกครั้งที่เราจะลุกเราจะนั่งเราจะยืนเราจะเดินเราจะนอน เราจะคูเหยียดก้มเงย เราจะใส่รองเท้าถอดรองเท้า เราจะเปิดน้ำปิดน้ำเราจะ เปิดไฟปิดไฟ เราเราจะห่มจีวรเราจะล้างหน้าแปรงฟันเปิดประตูปิดประตูถ่ายหนักถ่ายเบาเป็นต้น พยายามกำหนดต้นจิตทุกครั้ง อันนี้ฝากเป็นพิเศษกำหนดต้นจิตทุกครั้ง <coughs> อันนี้เป็นบทเรียนที่ยากมาก บางรูปปฏิบัติสิบปีกำหนดต้นจิตยังไม่เป็นเลย สิบปีเงิดบ่ ยังบ่เป็นอยู่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นวันนี้ขึ้นบทเรียนเนอะ <coughs> สองอย่างหนึ่ง เดินจงกรมขึ้นระยะที่สอง <coughs> แล้วก็กำหนดต้นจิตนะดูนะทีนี้นะ <coughs> แต่ว่าบ่แม่นจังสี่เด้อ <coughs> เฮาคนหนุ่ม จะไปถือไม้ค้นเท้าหลวงตาพาจับไม้ค้นเท้าจับไม้เท้าปฏิวัย ไปหาไม้เท้ามาเดินบ่แม่นเลย <coughs> ยืนนอนะ เวลายืน <coughs> ส้นเท้าชิดกันก็ได้ห่างนิดก็ได้ แต่ถ้าอยู่ในป่า อันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านย้ำนะ ถ้าอยู่ในป่าเนี่ย พยายามส้นเท้าให้ห่างสักนิด ถ้าตะขาบเลื้อยมางูเลื้อยมา <coughs> มันก็จะผ่านไปไม่ขึ้นหลังเท้า แต่ว่าถ้าอยู่ <coughs> ที่วัดเราอย่างนี้ครับ อันนี้ก็คงจะไม่มีตะขาบมาเดิน มาวิ่ง <coughs> นะคงจะไม่มีงูครับแต่ก่อนเยอะหน่อยหน่อยนะงูครับ งูหลามนี่ตัวใหญ่พอควรออกมาปีแรกนะครับ หลวงตาทำงูหลามไว้เป็นอนุสรณ์ อยู่ตรงนั้นแหละครับ เอากองดินมากองไว้แล้วมันก็ขึ้นกองดิน <coughs> พระมหาวินัยหลวงพ่อเจ้าคุณน้องหลวงพ่อเจ้าคุณมาเยี่ยม เวลากลับไปท่านก็เลยพอท่านกลับไป งูงูงูพ่นนะ งูหยังงูหยังตักโตบักใหญ่นึงพ่นว่าซ้ำแข้งนี่ครับ หลวงตากับพระโมคณาพระไปเบิ่ง มันหลด หัวมันขึ้นขึ้นกองดินนะ ตั้งหามันก็เลื่อยลงมา <coughs> ก็จะประมาณจะ เกือบสองเมตรผมมั่ง หรือจะเป็นสองเมตรปลายจะหน่อยนะครับ งูหลาม หลวงตาเลยเมื่อสร้างซุ้มประตู <coughs> เสร็จแล้วก็เลยว่า อนุสรณ์ให้แก่งูหลาม ก็เลยทำงูเหลือมไว้ข้างหนึ่ง งูหลามอีกข้างหนึ่ง <coughs> ผู้ใดมาบางเถื่อตกใจบนแห้งหนึ่ง ว่าไม่งูอีหลี เห็นบ่จันหำเนี่ยนะ จันหำเพิ่น แต่งสีครับ แล้วก็จันกุ้งเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดนำกันครับแล้วก็หมู่คณะเพิ่นครับ <coughs> แต่ไปเบิ่งเอาครับงูหลามกับงูเหลือมต่างกันที่ตรงไหน มันไล่คือกัน <coughs> ครับถามเบิ่งแล้วบ่ค่อยรู้จักในงูหลามงูเหลือม ใส่ว่าอันนี้ อันไหนงูเหลือมอันไหนงูหลามบ่ทันบ่จัก ว่าแม่นงูเหลือมเบิดพะนะ ครับไม่ใช่ งูหลามมันมีเอกลักษณ์ของมันอยู่ งูเหลือมก็มีเอกลักษณ์ของมันอยู่ <coughs> ลักษณะเป็นหนึ่งของใครของมันครับ <coughs> อ้าว ยืนหนอนะ กำหนดที่อาการยืนจากนี้ไปกำหนดต้นจิต อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ <coughs> เอาสติกำหนดไว้ที่ไหน ที่ไปสอนกรรมฐานแต่ละที่แต่ละแห่ง หลวงตาก็ สนทนาธรรมทั้งหมดนะทั้งญาติทั้งโยมทั้งครูบาอาจารย์ ผู้ไม่เข้าใจก็ยังมีส่วนมากอยู่ ขนาดยืนหนอเอากำหนดไว้ที่ไหนเอาสติตั้งไว้ที่ไหนเอาไว้ที่ใจ เห็นไหม <laughs> ยืนหนอ เอากำหนดเอาเอาเอาสติกำหนดไว้ที่ไหนก็ยังรู้ยากอยู่ เนอะ <coughs> อันนี้หลักวิชาการนะ ครับถ้าอยากเดินหนอครูบาอาจารย์ท่านนำปฏิบัติ ให้ทุกรูปทุกคน นึกมาที่ใต้ราวนมข้างซ้ายตรงที่หัวใจเต้นนั่นแหละ กำหนดลงตรงนั้น อยากเดินหนอนึกมาที่หัวใจ พูดง่ายๆหาไทยวัตถุนะ บางที่บางแห่งก็กำหนดที่ลิ้นปี่ อันนั้นก็ไม่เป็นไรยกไว้ครับไม่ว่าใครนะหลวงตานะ แต่ว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนบอกว่ากำหนดที่หัวใจนั่นแหละ ใต้ราวนมข้างซ้ายอยากเดินหนอนะนึกไปตรงนั้นนะ <coughs> กำหนดรวมกันเนี่ยเวลาปฏิบัติธรรมเดินรวมกันกำหนดสามครั้งเป็นหลัก นะสามนะ ถ้าสองก็ผิดหนึ่งก็ผิดสี่ก็ผิดครับ อันนี้คือหลักวิชาการ เพราะฉะนั้นกำหนดสามครั้ง อยากเดินหนอ นึกมาที่ต้นจิต อยากเดินหนอ อยากเดิน หนอ <coughs> ทีนี้ เวลาเดินข้างขวาเป็นหลักเหมือนเดิมนะ นี่ข้างขวานี่เป็นหลักเหมือนเดิม ครับ ดูอีกทีนะ เวลาเดิน ขวา ยกอย่างนี้นะ <coughs> ขวา ประมาณครึ่งแข้ง อย่ายกสูงเกินไป และไม่ให้ยกอย่างนี้ ย้ำนะ อันนี้ถือว่า ไม่ถูกตามหลัก ครับ ขวานี่ยกขึ้นประมาณครึ่งแข้ง ปลายเท้าต่ำลงหน่อยๆประมาณสี่สิบห้าองศา ขวานี่ ยาง หนอหนอนี่เหยียบพอดี เหยียบพอดี ห่างกันประมาณ ฝ่ามือหนึ่งหรือสิบเซนประมาณนั้นนะ ถ้าคนขาสั้นก็ตามเหตุ แต่อย่าอย่างนี้นะ ถ้าอย่างนี้กรรมฐานรั่ว <laughs> หนอไม่คำก็บอกเก่งเว้ย <laughs> นะ ถ้าเราก้าวห่างๆเนี่ยบางรูปเนี่ยเดินสมัยก่อนมันเดินรวมกันตลอดนะนะ ขวาย่อตัวลงหน่อยๆเห็นไหมพี่ส้นเท้าคนคือหนุมานเนี่ย ย่าง นอ <laughs> มีทุกอย่าง เข้าใจนะ อันนี้ไม่ถูกนะ ครับ นี่หนอแล้วพอดีนะอย่างนี้นะ ถ้าท่านยังไม่บอกว่าซ้ายนะถ้าใครขึ้นอย่างนี้ก่อน กรรมฐานรั่ว หัว เห็นไหม คำว่ากรรมฐานรั่วเป็นอย่างไร เหมือนกันกับเราไปตักน้ำ แล้วคุมันรั่ว ถ้าพูดให้ชัดเอาตะกร้าไปตักน้ำ นะ นอ พอยกขึ้น น้ำก็ไหลออกทุกทางเลย ก็ได้แต่เปียก เห็นไหมน้ำไม่ได้เลยเห็นไหม ผู้ที่ปฏิบัติปฏิบัติปฏิบัติธรรมกรรมฐานรั่วก็เหมือนกันฉันนั้น ศีลสมาธิปัญญาเกิดไม่ได้เลย นี่เพราะฉะนั้นต้องระวัง คำว่ากรรมฐานรั่วหมายถึงอะไรหมายถึงโมหะมันเกิดครอบงำจิต นี่เพราะฉะนั้นหนอแล้วก็ยืนให้ตรงๆ อย่างนี้ นะ ซ้าย อย่างนี้ ย่างค่อยก้าวถ้าท่านบอกว่าย่างเราค่อยก้าว ย่าง หนอ ลงพอดี เหยียบให้พร้อมๆกันไม่ใช่ว่าหนอปลายเท้าลงก่อน แล้วค่อยแวบลงอีก นะ บางทีก็นี่หนอพี่เห็นบ่ ส้นเท้าลงก่อนจังวับลงอีก ผิดหมด เนอะ หนอนี่ลงพร้อมๆฝ่าเท้าลง ให้ถูกพื้นพร้อมๆกัน เข้าใจแล้วนะ ถ้าเดินโยกมสุดที่เดินโยกมท่านก็บอกว่าเตรียม ครับ เราก็เตรียมหยุดเหมือนเดิมครับ เตรียมสมมติท่านเตือนสตินะขวา ง ย่างเอามากลงๆหนอ เหยียบลงพอดี การเดินโยกมที่ถูกต้องต้อง พร้อมทั้งกายและใจอย่างนี้ นะ <coughs> เมื่อยืนแล้วท่านก็กำหนดให้ยืน หนอ ยืนหนอ ยืน หนอ เราก็เอาสติกำหนดที่อาการยืนเรียกว่ายกจิต ถ้ายืนหนอแล้วก็แสดงว่ายกจิตมาที่อาการยืน ทีนี้ท่านก็จะกำหนดต่อไปว่าอย่ากลับหนอ เราทุกรูปทุกคนนึกมาที่ต้นจิตของใครของมัน นะอย่าส่งจิตไปที่เสียงนะ ท่านเป็นผู้กำหนดให้แต่เราปฏิบัติเอง ความหมายนะ อย่ากลับหนอ เราก็นึก นึกตามท่านนั่นแหละ แต่เราปฏิบัติเอง อย่ากลับหนอสามครั้งแล้ว ท่านก็นำกลับ กลับ สติของเรานึกมาที่เท้าขวา กลับ หนอ เท้าซ้ายยกลอยนะ กลับ หนอเท้าขวาเหมือนเดิมนะส้นเท้าแตะพื้นเบาๆปลายเท้ายกขึ้นหน่อยๆกลับ หนอ เท้าซ้าย ยกลอยกลับ หนอ อ่าที่ระยะที่สอง มาเดินสามสิบนาทีแล้ว ผู้ครูบาอาจารย์นำปฏิบัติก็ต้องเตือนสติ ขึ้นระยะที่สอง นะ ยืน หนอ เราก็ดูที่อาการยืนยกจิตมาตรงนี้ ยืน หนอ ยืนหนอ กำหนดสำเร็จยุรู้ว่า กำหนดดูรูปยืนเราเห็นอาการยืนกี่ครั้ง พอเห็นปุ๊บมันดับไหมแล้วเห็นอีกดับไหมเห็นอีกดับไหม เป็นอย่างนั้นจริงไหม ท่านก็จะนำเดิน อยากเดินหนอเราก็ยกจิตมาที่ต้นจิต ใต้ราวนมข้างซ้าย อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ <coughs> ทีนี้ต้องเตือนสติตั้งสติไปที่ส้นเท้าขวา นะดูนะ เวลาเดินระยะที่สองเนี่ย <coughs> ต้องพยายาม พยายามทำความเข้าใจนะ ยก หนอ เห็นไหมยก เราเวลายกยก หนอหยุด เหยียบใส่เท้าไปข้างหน้านะ เหยียบ หนอ หนอนี่เหยียบลงพื้นพอดีแล้วก็นึกไปที่ส้นเท้าซ้าย ยก หนอ เหยียบหนอ ยก หนอ เหยียบ หนอเมื่อสุดที่เดินโยกมท่านก็เตือนสติเตรียม ผู้ปฏิบัติก็ นึกในใจว่าจะหยุด ก็นึกไปที่ส้นเท้าซ้ายเมื่อท่านกำหนดยก ยก หนอ เหยียบ หนอก็พอดีพอดี ยืนหนอ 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 อันนี้ย้ำอีกพยายามยกจิตให้เป็นนะ อย่างที่สมมติว่า <coughs> ยกหนอเหยียบหนอปุ๊บท่านยืนหนอแล้วก็ ยกจิตมาที่อาการยืนทันที นะ เมื่อท่านกำหนดสามครั้งและท่านบอกอย่ากลับหนอ เราก็ยกจิตมาที่ต้นจิต ต้องพยายามยกจิตให้ทัน อย่ากลับหนอ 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 กำหนดสำเรียกเรียกรู้ <coughs> อยากกลับเกิดดับไหม แต่ท่านก็นำปฏิบัติเราก็นึกไปที่ปลายเท้าขวา กลับ หนอ เหมือนก็เดิมนะ กลับ หนอ เท้าขวาเหมือนเดิมกราบ หนอ เท้าซ้ายเหมือนเดิมกราบหนอ เวลากลับพยายามสติอยู่ที่เท้า ให้มันเห็นชัดอยู่อย่างนี้ ถ้าเห็นชัดอยู่อย่างนี้รูปนามชัดเจนอย่างนี้ บาปหมดสิทธิ์เลย เดินจงกรมบุญเกิดตลอดเลย เนอะ แต่ว่าพูดให้ฟัง <coughs> หลวงตาไปอบรมที่พุทธมณฑล ท่านผอ.เป็นคนสอบอารมณ์ เพราะผู้อำนวยการวิปัสสนาแห่งประเทศไทย <coughs> พอหลวงตาไปส่งอารมณ์ท่าน ท่านก็เลยถามหลวงตาว่า เคยปฏิบัติมาบ้างไหมท่าน หลวงตาก็เรียนท่านว่าเคยบ้าง เออถ้าเคยก็เดินให้ดูหน่อยสิ เดินจงกรมระยะที่หนึ่งท่านว่า หลวงตาก็เดินอย่างนี้แหละครับ ยืนหนอแล้วก็ อยากเดินหนอเพราะมันขึ้นระยะสองแล้วนะนะ <coughs> ระยะที่สองที่สาม แล้วก็ขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอ ถูกต้องท่านว่า เอาระยะที่สองท่านว่าพอขึ้นระยะที่สอง หลวงตาก็กำหนดเดินให้ท่านดู ยืนหนอเนี่ยก็ท่านบอกว่าถูกต้อง อยากเดินหนอเอาสติกำหนดไว้ที่ไหนก็ต้นจิตครับผม ถูกต้อง อาเวลาเดินเดินให้ดูหน่อยสิท่านว่า หลวงตาก็เดินให้ดู ดูนะ โยก หนอ เหยียบใส่เท้าไปเองครับเหยียบ หนอ ท่านก็เลยบอกว่าอันนี้มันผิดท่าน มันผิด หลวงตาก็ เดินอย่างไรครับผมจึงจะถูก ท่านก็เลยว่าอย่างนี้ท่าน ดูนะท่านสอนให้หลวงตาดู <coughs> สว่าโยก หนอละครับ ก้าวไปซะก่อนท่านว่า ก้าวไป เหยียบหนอท่านว่า แล้วก็ ยก หนอ แล้วก็ก้าวไปซะก่อน เหยียบหนอท่านว่า <laughs> หลวงพ่อสามารถขน่อย เพิ่นว่าจะสิเฮาสิเฮ็ดแนวใด ผู้อำนวยการ เพิ่นสอบเองนะกันนะ หลวงตาก็เลยเรียนท่านกราบเรียนท่านว่าขออภัยครับผม ไม่ใช่กระผมมีทิฏฐิมานะอะไรครับผม แต่ว่ากระผมเคยไปประพฤติปฏิบัติ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมธีราชมหามุนีวัดมหาธาตุคณะห้าครับผม อยู่ห้องธรรมวิจัยครับผม ปฏิบัติอยู่ตรงนั้นห้องแอร์ครับผม พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านสอนถ้าอย่างนี้เรียกว่ากรรมฐานรั่วครับผม ก็เลยกราบเรียนท่านอย่างนั้น เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ สมมติเรายกนี่ยกหนอ ถ้ายังไม่ว่าเหยียบหนอถ้าใครเอาไปก่อนเนี่ยครับกรรมฐานรั่วเลย ขาดสติทันทีเลย ท่านผอ.ท่านก็เลยบอกว่าอ้าวอันนี้เรามันเดินนี่ไม่ใช่เหยียบท่านว่า จริงไหม ก้าวไปนี่มันมันเดิน ไม่ใช่เหยียบท่านว่า ท่านก็เลยให้เหตุผล หลวงตาก็เลยขออภัยครับผม ก็เลยไม่ไม่ไม่ใช่ทิฏฐิมานะนะครับผม ยกหนอเวลาเหยียบนี่ใส่เท้าครับผมไม่ใช่ย่างครับผม ใส่เท้าไปข้างหน้าไม่ได้เดินไม่ไม่ได้ใช่ว่าไม่ใช่ย่างครับผม เนี่ย เหยียบ หนอครับผม พระเดชพระคุณท่านสอนอย่างนี้ครับผม ท่านก็เลยบอกว่าผมก็เป็นลูกศิษย์ท่านเหมือนกัน ก็เลยไม่คุยกันต่อจาก คำว่าไม่คุยกันต่อก็คือเข้าใจครับความหมายนะนะ ไม่ได้ทะเลาะกันนะ ครับ ท่านก็เลยทำหนังสือมาขอให้หลวงตาไปสอน